สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้ครูจะพานักเรียนมาทำความรู้จักกับวัดที่สำคัญทางประวัติศาสตร์แห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนของเรา วัดนั้นมีชื่อว่า วัดยางใหญ่ เดิมชื่อวัดคงคาล้อม สันนิษฐานว่าสร้างในสมัยศรีวิชัย เป็นวัดที่มีชื่อเสียงในตำบลท่าขึ้น อำเภอท่าศาลา จังหวัดนครศรีธรรมราช โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมสีชมพูสดใสสวยงาม มีสิ่งที่น่าสนใจได้เก๋ๆ ตาพรานบุญ เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนนิยมไปกราบไหว้ขอพรเรื่องโชคลาภและความสำเร็จ ถ้าใครที่สมหวังแล้ว ก็จะนิยมมาแก้บนกัน ภายในอุโบสถมีพระประธานที่ตกแต่งด้วยสีชมพู ชื่อว่าหลวงพ่อวัดยางใหญ่ ด้านหน้าอุโบสถ มีองค์ท้าวเวสสุวรรณ ชาวบ้านนิยมมาสักการะเพื่อขอพรเรื่องความมั่งคั่งและความปลอดภัย ที่ซุ้มประตูวัดออกแบบเป็นรูปเชิดมโนรา มีรูปปั้นมโนราตั้งเรียงรายอย่างสวยงาม วัดนี้มีตำนานที่เชื่อมโยงกับพญานาคราช คือท้าวชมพูจิต ที่พรานบุญเคยช่วยเหลือไว้ทำให้เกิดการนำสีชมพูมาเป็นเอกลักษณ์ของวัด และก็จบสำหรับคลิปนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ทั้งความรู้และได้รู้จักกับสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่อยู่ใกล้บ้านนักเรียนมากขึ้น ขอบคุณทุกคนที่ตั้งใจฟังนะคะ วันนี้ลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย